ถามมึงมาดู อ่ะพี่ มันไม่กึ่งหนึ่ง ยังไงก็ต้องได้รับโทษ
เป็นความผิดครั้งแรก
ฮะ
และยอมรับด้วย
มันไม่ใช่ครั้งแรกครับ คุณรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อันนี้
มันเป็นความผิดซ้ำซ้อนลง
ออกมาหนาตัววันเมื่อก่อนเลย
อีหยังอีหยังหูอีหยัง
ไม่งั้น
ดู บักอันเจืออันบักอันนั่งชุดสีเหลืองอ่ะละ ว่า
หูอีหยังอ่ะ
นั่งชุดสีเหลืองรู้สิไปอันแต่งตัวให้มันมาสั่นว่า
เออ
นั่งไหน
นั่งลิตา
ปสิว่า
นั่งสีชมพู นั่งลิตาจะไปแต่งชุด
ค่าเสียหายเนี่ยคิดเป็นรายบุคคลนะความผิดเป็นบุคคลไม่เหมารวม
คือเหมารวมครับ มันรู้เหตุการณ์หมดเลย
ก็เหมาเป็นราย
คือมันไม่ยอมบอกผม
ไม่คิดว่าผมจะโดนใส่ร้ายบ้างบ่อันนี้
เขาบอกว่าเขาจะไปแต่งตัวให้ลิต้า
อย่าฟังความข้างเดียวไหม
เออ
พอได้ฟังสองความรู้เลยพวกมึงสมหัว
แม็กเก่า
ตอนแรกฟังความพวกแก คือแบบมันบอกว่าไม่รู้ว่าใครเหยียบอันเนี้ยว่าใครเหยียบ แต่เมื่อคืนต้นอ้อมา
บักคำแจ็ค
ตลบหลังพวกมันรู้เรื่องกันหมดทุกคนพี่ มันบอกว่าพี่ไม่รู้หรอก
คนที่เสียใจก็ได้มากที่สุด
คือสุดนี่แหละ
คือพ่อใหญ่คำแจกโตคือตันดับหนึ่ง
เออ
เสี่ยงเมียงโตแพ้เลย
ใช่ใช่
เวลาคำแจ็คพูดอะไรให้
เดี๋ยว ลูกน้องคุณก็ไม่ได้ค่อยไม่ใช่ย่อยหรอก เป็นลูกพี่ไอ้คำแจ็ค มันย่อยซะที่ไหน
สรุปแล้วใครเป็นคนเหยียบ แต่แผ่นที่สองพี่สู้เหยียบใช่ไหมคะ
ใช่
แผ่นแรก
พี่รับสารภาพว่า
คือเหยียบรอบที่สอง
พี่เหยียบนี่ชัดเจน
มันมันสองแผ่นเดียวมันสองแผ่น
พี่จำเป็นต้องรับสารภาพเพราะว่ามันกลางวัน
ใช่ใช่
แล้วผมก็เห็นตรงนั้น
เออ
จะได้ต้อง
ยอมรับสารภาพ
เป็นเขาเรียกความผิดซึ่งหน้า
เปิดตอนกลางคืนมันรู้เรื่องหมด
เออ
ไม่บอกผม
มันไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยไง
ทำลายหลักฐานไหม
ไม่ทำไรมันก็วางไว้ตรงนั้นแหละ
เออ
ผมก็เห็นแล้วอะแต่ผมก็ไม่พูดผมนึกว่า
ประชุมกันทำลายหลักฐาน
ผมไม่ผมไม่คิดว่าน้องๆมันจะเหยียบของผม
ทีแรกเนี่ยเรากะว่า
แล้วผมไม่คิดว่าน้องๆมันจะปิดบังผม
คิดว่าพี่ช่างเนี่ย
ใช่ใช่
เหยียบแล้ววางไว้ตรงนั้นเพราะถ้าเกิดเราเก็บเนี่ยมันจะมีสอบพิรุธทันที
เออ
แต่ว่าเราวางไว้ตรงนั้นก็เออช่างก็เห็นแล้วแหละว่ามันหักก็แสดงว่าช่างอาจจะเป็นคนทำ
เออกำลังจะโบยไปหาช่าง
วางแผนซะ
ก็เลยตอนเช้าเผลอไปเหยียบอีก
คิดเอาเองนะว่า
มันเร็วขนาดไหนคิดเอาเอง แล้วมันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางแล้วก็โทษช่างก็อีก
เออ
อันนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมองค์กรเป็นความคิดเห็นและความ
มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
สุดท้ายได้ยินช่างออกตัวตอนเช้าช่างบอกว่าเออเห็นฟ้าเชอร่าฮักเด้อว่างอยู่งานว่ะใครเหยียบประสัน
เออ
ช่างต้องออกตัวก่อน
ช่าง
ช่างก็ไม่เห็นช่างตอนแรก
พวกตัวนี้ไว้ใจว่าได้
ตอนแรกช่างก็ไม่เห็นไอ้เราก็ใจชื้นไง ช่างก็เลยพูดมาอีกคำหนึ่งว่า รู้สึกว่าหลังจากที่เหยียบแตกแล้วมีเสียงหัวเราะอัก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 ขึ้นมาว่าสัตว์ โอ้ก็มีผู้เดียวเลยเนาะ โอ้
ร้ายกาจมากไอ้พวกนี้
แย่เลยแย่เลย
821
ทำไมกลับไปรับสารภาพแบบนั้นฮะ
แล้วไม่ปรึกษาด้วยนะ
เออ
แล้วคือมันเจ็บใจตรงไหน คือต้นอ้อบอกเมื่อคืนนี้บอกว่า มันรู้เรื่องกันหมด มีผมคนเดียวที่ไม่รู้เรื่อง
คือตกลงกันแล้วตอนกลางคืนนี่ตกลงกันแล้วทำไมต้นอ้อทำแบบนี้
มันมืดไงด้วยความที่มันมืดใช่ไหมก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
แล้วพอให้หลังเรา
อาณาบอสลูกบอสแนนนะฟังนะ ผมไม่ได้เจ็บใจอะไรมากหรอกเจ็บใจคือมันสมรู้ร่วมคิดกัน ตอนแรกต้นอ้อว่าผมก็จะไม่คิดอะไรแล้วแหละ
เออ
เหยียบไปก็ไม่ได้คิดอะไร
เออ
แต่อันนี้มันก็คือเหยียบตอนกลางวันผมเห็นเต็มๆ
เออ
แล้วมันคือเจ็บใจอะไร มันใส่ร้ายต้นอ้อคนเดียว
เออใช่ใช่สามคน
คือผู้คนมันไม่มีใครรู้เรื่องมันบอก
จริงๆแล้ว
แต่ต้นอ้อมาเผยเมื่อคืนนี้แบบ
เหยียบก่อน แล้วพี่ต้นอ้อดันเป็นแพ้ที่ต้องมารับน้องสิแต่
ครับประมาณ คืนนั้นต้นอ้อเหยียบแกะก่อน แต่ยังไม่หักลง แล้วนางนุชก็มาเหยียบซ้ำปั๊บหักลงปั๊บแล้วมันก็ปกปิดกันเลย
อ้าว สรุปไอ้นุชเป็นคนเหยียบหักที่หักนี่คือของนุชเหรอ
ใช่
เอาแล้วทำไม
คือแบบ
แล้วทำไมแจ็คมันบอกว่าอ้อคนเดียว
มันปกปิดกันเลย
เอาอำพรางเด้พี่ไม่รู้จักบ่ อำพรางไหม
แจ็คแมน
มันอำพรางใส่ไล่ผู้อื่นยังไง
เออ
ตอนมันเอื้อนผมไปบอกว่านี่ต้นอ้อเป็นคนเหยียบหักมันว่าสิ
เอาเข้าไปแจ้งเพื่อนได้ปะ เพื่อนถ่าลงประจำวันอยู่ได้นะ
คนหลาลงไม่ทำ เออ
เอาไหม
ไม่คือบอสนะ เข้าใจผมนะ คือเราก็น้องๆมันเหยียบไปแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เออเออ
แต่คือเราเจ็บใจไอ้ตรงที่มันร่วมหัวกัน
ใช่ใช่
ถ้ามันบอกเราตั้งแต่
ปกปิดอำพราง แต่ว่าไม่ได้ซ่อนเร้น
แต่ใส่ร้ายด้วย ไม่ใช่ปกปิดอำพรางใส่ร้ายคนอื่น
เออ
โดยที่พวกมันรู้
ใช่ใช่
มันไม่รู้
แสดงว่าผมรู้เหมือนกันแต่ผมรู้ไม่หมด เพราะว่าคำแจ็คมันเล่าผมว่า
เห็นไหม ทุกคนนี่
ต้นอ้อเป็นคนเหยียบ
รับฟังคำกล่าวอ้างของคำแจ็คคนเดียว
ต้นอ้อเป็นคนเหยียบหัก
สรุปแล้ว
เออ
คำแจ็คร้ายสุดใช่ไหม
สรุปแล้วพวกแกสุมหัวกัน
สรุปแล้วน้องนุชเป็นคนเหยียบแผ่นแรกใช่ไหมคะ
ก็คือมันเป็นสองแผ่นซ้อนกัน
อ่า
มันก็อันนี้เหยียบท้าย
เออ
นุชกับต้นอ้อเหยียบท้ายนุชเหยียบก่อนเอ้ยต้นอ้อเหยียบก่อนแต่ต้น
เออ
เออ
อ้อบอกว่าดังแก๊ะยังไม่หลุดออกจากกัน
เออ
แล้วก็ต้นอ้อตกขาออกเอาขาออกแล้วก็นางนุชก็เดินตามมาเพื่อจะมาแต่งตัวให้ไอ้ลิต้านี่แหละ
เออ เออ
เหยียบแกะเลยทีเนี้ยแล้วทีนี้มันก็สุมหัวกันเอาไปวางไว้ข้างบน
พวกเจ้าว่ามีหม่องยางบอกพวกเจ้าว่า
เออ
ฮะ
ยาง
แล้วตอนกลางวันอีก
อ๋อ
มันมืดมันมืดคนเดียวไม่เห็น
วันหนึ่งพอเช้ามาอีกวันหนึ่งไอ้นี่ ไปหยอกกันกับไอ้ทำแจ็ค
อ่า
ก็ใส่พัวทีเดียวเลยครับ
เออ
แผ่นเดียวกันนั่นแหละสอง
หรือว่า
คราวนี้หลักฐานคาตาไง
แผ่นเดียวกัน ก็คือมันหัวกับท้าย
หรือว่า
อ๋อ
หรือว่าคำแจ็คแม่งวางแผนให้ผมเป็นผู้
เป็นแพะเป็นแพะ
ต้องหาร่วมนะเนี่ยมันไปหลอกล่อว่ามันไปไลฟ์สดตรงนั้น
แล้วกล้องมันไกล
แล้วยังไงเนี่ย โดยธรรมชาติคนจะไม่ไปลำบากลำบนไลฟ์สดขนาดนั้นแสดงว่ามันวางแผนเอาไว้
วางแผนเอาไว้เห็นปะ
แล้วผมก็ไปตกหลุมพรางมัน ไปเหยียบซ้ำหักอีก
มันวางแผนให้กล้องมันอยู่ไกลตัวไงใช่ไหม
คือไม่ใช่อะไรหรอกตอนแรกเราก็คิดว่าน้องๆสนุกกันไปสองแผ่นไม่เป็นไร
เออ
อืม
แต่คือเรามาเคืองไอ้ตรงที่แบบว่ามือพวกมึงอะตอนนั้นคือพวกมึงรู้ พวกมึงรู้อะ แต่มึงติดกูเนี่ย
65 เซน
<laughs> โอ
ถ้ากันซื้อต้นใหม่ยังไห้ม
ไม่น่าเลย
คือเมื่อคืนโดนต้นอ้อตลบหลังไปซะ
อืม
อ๋อมันโทษหนูคนเดียวเหรอพี่มันโทษหนูคนเดียวเหรอวะ
เออ ใช่ใช่
ได้เดี๋ยวหนูจัดให้พูดมาให้หมดต้นอ้อ
ก็เลยความจริง
ความจริงเปิดเผยคือมันสมหัวกันทั้งหมด
เออ
มันปิดบังอำพรางผมทั้งหมด
ผิดร่วมผิดร่วม
ความผิดร่วม
เออ
มิฉะนั้นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หารกัน อ่า มีเบี้ยปรับอีกสองแผ่นแล้วกัน
เดี๋ยวอันนี้นะเอาง่ายๆนะแผ่นหนึ่งก็คือแผ่นหนึ่งแผ่นละ128 บาท
อ่า
อ่า
สองแผ่นเท่าไหร่
256
256ใช่ไหมค่าส่งเขา400
อ่า
เออ
ปาดนะค่าส่ง
วันนั้นค่าส่ง400นะ
อืม
วันนั้นค่าส่ง 400 บินอยู่ที่คุณนะ
เออแมน
ค่าส่ง
ค่าส่ง400บินอยู่ที่คุณนะ
ปาด
โอ้ค่าส่งแพงกว่าแผ่นอีก
เดี๋ยวนะ ถ้าไล่เรียงตามความผิด
มันจะมีไซส์นี้อยู่ไซส์
ต้นอ้อเป็นคนเริ่ม
เออ
แต่หักไม่หมด
อืม
ไอ้นุชมาร่วม
ซ้ำ
หักหักหมดพี่
ซ้ำ นะ
มันหักคนละแผ่น
ต
มันหักค้นละแผ่น
นอ้อหนึ่งแผ่น
เออ
ไอ้นุชหนึ่งแผ่น
มันก็เลยลงเพราะทั้งสองแผ่นเลย
เออ
แต่พอรวมหัวกันคุยกันปรึกษากันแล้วนี่ ไอ้แจ็คคำแจ็คมันไม่ได้บอกผมว่าเหยียบสองคนมันบอกว่าต้นอ้อเหยียบคนเดียว
เออ
แสดงว่าคนที่มีส่วนร่วมนุชมีส่วนร่วม
อืม
ซึ่งนุชกับแจ็ค
อ่า
ก็ต้องมีส่วนร่วม
เออ
แล้วแผ่นที่สองที่ผมเหยียบหักคนเดียวสองแผ่น
เออ
บักคำแจ็คก็มีส่วนร่วมแสดงว่ามันต้องรับผิดชอบ
ใช่
มากกว่าเพื่อน
บักคำแจ็คมันอยู่ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานไงมันบอกนะไม่ใช่เหรอ
มันปกปิดเมียมันพร้อม
แมน
เออ
เออ
มันต้องรับเยอะกว่าเพื่อนเด้
ปกปิดเมียมันพร้อม เออมันต้องโดนเยอะกว่า
มันอยู่ในทุกสถานการณ์ในทั้งกลางคืนทั้งตอนเช้า
เออ อืม
สรุป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน 50
มีไอ้ที่ชื่อลิต้า
อืม
มันรู้เหมือนกันมันปกปิด
10%
มันปกปิด
มันปกปิด10%
มันปกปิดทั้งคืนปกปิดทั้งกลางวัน
เฮ้ยพี่ผมต้องกันตัวเองเป็นพยาน
คือตอนกลางวันตอนกลางวันมันก็เงียบ
เออ
มันไม่ได้ว่าอะไรสู้นะ
<laughs>
ลิต้าน่ะ
ไม่ผมรอเวลาที่เหมาะสมแล้วผมต้องกันตัวเองเป็นพยานพี่
อันนี้10%คำแจ็คกับน้องนุชรวมกัน50%เหลือ
<laughs>
คือ
อีก40% ผม20ต้นอ้อ 20
ยังไง ยังไงยังไงพวกคุณก็ผิดร่วม
เออ
ปกปิดผม
เดี๋ยวขออนุญาตไปตกลงกันก่อน
<laughs>
แต่ว่าแจ็คต้องรับผิดชอบเยอะสุด
เออ
มันอยู่ในทุกครั้งที่มีความผิดเนี่ย ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
อยู่ร่วมทุกเหตุการณ์
มัน 50% 50%เดี๋ยวผมตั้งเงื่อนไขนี้ไปคุยกับมันก่อน
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวมาเจรจาชดเชย
นะ
สินไหมทดแทนกันอีกทีหนึ่ง
เอออีก3-4 มื้อเขาเจ้าซีแอมแล้วเด้
เออฮะ
เขาเจ้าคือผมกลับไปจากโคราชนี่ก็คือผมจะแบบแอมฝาแล้ว
ก็ให้เพื่อนจงเป็นหู้ไว้ก่อน <laughs>
สองแผ่น
สองแผ่นจองหุ้ยสองแผ่น
เออจงไว้ก่อนสองแผ่น โอเคสรุปคำแจ็คผิดนะครับผม
ครับผม
ไปหาคำแจ้งหน่อย
นี่ตัวหนอกเด้
<laughs> เอาตามนี่แหละสรุปคำแจ็คผิด
คือสรุปแล้วคือมันพอกัน
เออ
แล้วไอ้พวกหัวโจกไอ้หัวหน้ามันนี่แหละ
<laughs>
คำแจ็คมันไม่เท่าไหร่หรอกอืม
นี่คนที่สอนมันเป็นแบบนั้น
เออคนที่สอนงานมันอ่ะเออ
อ้าว
ถึงได้เป็นแบบนี้
ไม่ไอ สรุปว่าคนที่อายุเยอะสุดรับผิดชอบไป
7 7 8 2
อ้าว
ลดหลั่นตามอายุ
เออ
มันได้อยู่ดี
เอาอายุเยอะสุดรับโทษเยอะสุดแล้วกันงั้นนะ
ไม่ พี่สู้พี่สู้เหยียบอะพี่สู้มีหลักฐานแต่
โอเค
เอออันนี้ยอมรับเลย
น้องเหยียบไม่มีหลักฐาน
ตามนั้น
ก็ยอมรับ